ปกติราชบุรีเขาชอบเจอปัญหาเรื่องนักเตะเปลี่ยนถ่ายอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็ความใจร้อนของการเปลี่ยนโค้ชถึงเวลาปั๊บปุ๊บปั๊บเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่ ผมว่าช่วงปีหลังเขาไม่ค่อยแล้ว
ก็ไม่ไม่ค่อยละไม่ค่อยละ
โค้ชเจี๊ยบ
อ่า
จะยังคงอยู่
แต่มันยังคงอยู่ไอ้นั้นก็ไว้ขัดตาทับ
อ่า อ่า
อ่าแต่ว่าไอ้คนที่แบบอ่ะอย่างน้องผมไอ้หยาโยงเนี่ย
อืม
ผมก็ยังคิดในใจมันจะอยู่ได้เหรอวะเดี๋ยวมันก็โดนเดี๋ยวมันก็โดนแต่พอเข้าไปปั๊บเนี่ยในเลขสองของราชบุรีฤดูกาลที่แล้วมันดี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 ปั๊บเนี่ยเขาก็ต่อทีนี้พอต่อปั๊บเนี่ยผมอยากให้
อืม ดีขึ้นเลยอ่ะ
ไอ้ฟุกแต่จริงๆฟุกก็คงรู้ว่าเฮ้ย มันไม่ต้องเปลี่ยนไม่อะไรมากมายใช่ไหมก็คือลุยไอ้งี้ไปเลยใช่ไหม
อดทนให้เป็นใช่ไหม
เออ เออเงี้ยมันอดทนเลยไป
คือฟุตบอลมันก็จะมีช่วงประมาณแบบ
ใช่ใช่ใช่เงี้ย
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาแบบว่าบรุมมาตุ้มแบบไปเปลี่ยนบ่อยอ่ะทำให้ทีมเขามันไม่ค่อยมี standard นะนะ
ใช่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 แล้วมันไม่ก็ดีเออจะเป็นลุ้นหนีอะไรเงี้ยเมื่อปีที่แล้วครับปีที่แล้วเห็นไหมได้ลุ้นถึงนะเอีอก็ดีสุดๆเลย
บางปีก็หนีเป็นลุ้นหนีตกชั้นบ้าง เออ ดีก็ด ใจหายเลย ทีนี้จะต้องหาว่า standard ของราชบุรีจะเป็น
ผมว่าน่าจะมีแล้วล่ะหลังจากนี้ก็คือตัวโค้ชเองก็ได้ทำต่อเนื่องคือโย่งทำต่อเนื่องแล้วก็มีสมชายมาช่วยอีกคนหนึ่งใช่ไหมแล้วฟุกเองนะก็ได้เห็นประสบการณ์ได้เห็นได้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับทีมแล้วเนี่ยก็น่าจะจะจะได้น่าจะจะจะทำให้ราชบุรีได้ได้ลุ้นผมถึงบอกว่า
ครับ
หนึ่งถึงสี่อันดับ
ลุ้นได้อะ
ติดหนึ่งในสี่ได้ลุ้นได้แต่ว่าคือผมก็ยังมีใจอยู่กับ บี จี หน่อยแต่ว่าด้วยความ
เนี่ยแล้วก็ไปบอกว่าเด็กมันเป็น คนขี้อวยอยู่เป็นพอไปอยู่กับเขาก็ไหลไปอยู่กับเขา นี่พูดถึงราชบุรีจะไปบอกบีลุ้นกับ บี จี ที่สี่กัน
ไม่ผมไปดู บี จี ซ้อมมาแล้วไง
ที่ top four ไอ้คำว่า top four เนี่ยมันมีได้สี่ทีมนะนะมันมีเจ็ดทีมแปดทีมพี่ชายน้องชายมันไม่ได้นะ
ใช่ อะไร
อ๋อ
คือแล้วพี่เสียดายน้อง
<laughs> top top four อ่าอันนั้นว่า top four ไหมราชบุรี
โทรมีสิทธิ์
เหรอ
อ่า